คันนี้แรงได้ใจจริงๆแรงกว่าทุกรุ่น ที่เคยนั่งมาเลย ทั้ง D-Max เชฟ All New D-Max
DBT 50
BT 50 Pro ด้วย จวดเลย มันต้องดิฟแรงนี้ การดิฟดูการดิฟดูการดิฟ เฮ้อ
ดูเข็มไม้ด้วย
ไหน ก็กล้องมันไม่ค่อยชัดเพราะมันมืด
ไปแล้วครับ124 14 16ไปแล้ว
6 106แล้ว กำลังมันขึ้น108แล้วตอนนี้
18แล้วเหรอ
ใช่กำลังขึ้น180แล้ว แรงเหลือเกิน ดูโอ้โหดูข้างนอกเว้ยเย็นเหลือเกิน เย็นกว่าแอร์อีกนะเนี่ย
นี่แค่เบาๆ
เบาๆว่าเบาะแล้วเนี่ยขนาดเดิมๆถ้าเกิดใส่กล่องนี่แต่ขนาดไหน ควันดำต้องใส่กล่องเนี่ย อันนี้ มันรีเกกับ
ดูเข็มไหม
เข็มโอ้โห100เดียวอะ การวิ่งธรรมดาต้องวิ่ง100เดียวเลย คันนี้ไม่ธร
เข็มไหม
รมดาแล้ว มาที่หนึ่งเลยดิคันนี้เดิมๆมะเนี่ย
เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้160แล้ว
เท่าไหร่แล้ว
160กว่าแล้วตอนเนี้ย106กว่า ถนนโล่งๆไงถนนโล่งๆเลยนะเนี่ยถนนโล่งๆเลยรถคันอื่นไม่มี
โอ้ 18แล้ว
โอ้โหจะจวดเกิน
นี่เกียร์ห้า
โอ้เชียร์เกียร์ได้ไหมครับเนี่ย เกียร์5เลยเหรอ
นี่เกียร์ห้า มันยังเหลืออีกเกียร์หนึ่ง
เดี๋ยวจะเกียร์6ใช่ไหม
เมื่อกี้เกียร์ห้า
เกียร์5เหรอ วิ่ง108กว่านะ
เออ ยังไม่สุดเลย
ยังไม่สุด แต่ว่าตอนนี้ต้องหาบุหรี่ซะก่อน เมื่อกี้เกียร์ห้ากว่าใช่ไหม
เกียร์ห้าเอง
เกียร์ห้าเอง